อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีทุกๆคนนะฮะผมหมูหยองเรซซิ่งนะฮะหรือหมูหยอง 100% นะฮะวันนี้นะฮะก็จะเข้ามา อธิบายเรื่องเทอร์โบนะฮะสำหรับการแข่งขันนะฮะ วันที่ 1 เมษายนนะฮะเราก็จะทำความรู้จักกับเทอร์โบในแต่ละรุ่นนะฮะที่ผมจะมาชี้แจงวันนี้นะฮะให้เพื่อนๆทำกันเข้ามานะฮะว่ากฎกติกาของเทอร์โบเนี่ยเป็นยังไงอ่ะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะฮะ4ท่านตรงนี้นะฮะ16 ท่านตรงนี้ฮะฝากกดแชร์ออกไปทีนะฮะฝากกดแชร์ออกไปทีนะฮะแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้รู้เรื่องกฎกติกานะฮะจะได้ไม่ต้องมาโดนตัดสิทธิ์ Live Qualify ในวันแข่งขันจริงนะฮะก็ฝากกดแชร์ออกไปทีแล้วกันนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่ฮะ นะฮะร้านพี่ศักดิ์เทอร์โบนะฮะเรื่องกฎกติกาเทอร์โบนะฮะวันนี้ก็จะชี้แจงให้ชัดเจนเลยนะฮะเพื่อนๆก็ตั้งใจฟังกันเลยนะวันนี้เราก็มาถ่ายทอดสดนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูกันตั้งใจฟังเลยนะฮะเรื่องกฎกติกาผมได้มากึงกระบอกสวมปากตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็คือทางเข้าลม44นะฮะในรุ่นปากกฎกติกาเทอร์โบปาก44นะฮะมีคนถามมาว่าพี่ครับเทอร์โบ แบบที่ใช้ร้านพี่ศักดิ์วิ่งได้ไหมผมบอกแล้ววิ่งได้นะฮะก็ฝาหน้า 3,000 เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นฝาหน้าแท้นะฮะที่เป็น 3,000 นะสามารถใช้ฝาหน้าหล่อขึ้นมาใหม่ได้เพราะว่าตอนนี้ฝาหน้า 3,000 ค่อนข้างหายากนะค่อนข้างหายากก็ อนุโลมให้เป็นฝาหน้าหล่อแต่ต้องเป็นมิติเดิมนะฮะต้องเป็นมิติเดิมแล้วก็เสื้อกลางหล่อได้ไหมเพื่อนๆถามมาบอกเสื้อกลางหล่อได้นะฮะเสื้อกลางผมให้หล่อได้แต่ต้องเป็นมิติเดิมนะต้องเป็นเหมือนเดิม 3,000 นะฮะแล้วโครงหลังหล่อได้ไหมหล่อได้นะฮะแต่ต้องเป็นมิติเดิมนะฮะต้องเป็นมิติเดิมของเทอร์โบเดิม 3,000 นะเข็มขัดเพื่อนๆรู้อีกแล้วนะฮะเข็มขัด70เท่าไหร่นะพี่ เข็มขัดรัดเสื้อกลางเท่าไหร่นะ
73.0
73.0 ก็คือเข็มขัดรัดเดิมนะฮะประมาณนี้นะฮะเข็มขัดรัดนี่ก็เป็นมิติเดิมนะฮะเราอนุโลมให้นะฮะ ฟองเบียร์มาอีกแล้วนะฮะก็มาเดี๋ยวมาทำความเข้าใจกับเทอร์โบในแต่ละรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่น F55 นะฮะแล้วก็ปาก 44 นะฮะเพราะว่ารุ่นปาก 44 นี่จะเยอะนะฮะผมก็เลยว่าเอามาชี้แจงให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนไปยังไงเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน นะฮะเพื่อนๆเข้ามาที่ร้านแล้วนะฮะ นี่ฮะขอเทอร์โบมาหนึ่งลูกครับลูกที่ผมจะเอาไปใส่รถลูกค้าเนี่ย ปาก 44 นะฮะ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันตรงนี้เลย
ในทรงมิติเดิม
ในทรงมิติเดิมนะฮะนี่ฮะเทอร์โบปาก 44 นะฮะอันนี้คือเทอร์โบปาก 44 นะฮะ กระบอกผมเนี่ยนะฮะจะยัดเข้าไปในนี้นะฮะ จะยัดเข้าไปนะฮะขอไม้กวาดสักหน่อยก็ได้พี่นะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะฮะ ผมยัดเข้าไปนะฮะนี่ผมยัดเข้าไปแล้วนะฮะ เอายังไงก็ได้นะฮะ นี่นะฮะ กดให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย
มันไม่ถึงใบ
อันนี้คือใบนะฮะและเดี๋ยวผมจะหมุนให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะอันนี้คือเนี่ยผมยัดเข้าไปแน่นเลยผมกดเลยนะฮะเนี่ยผมกดเลยนะฮะผมกดไว้เลยนะฮะนี่คือผมยัดเข้าไปนะฮะการหมุนใบนะฮะ ใบต้องหมุนได้นะฮะมาดูสว่างสว่างกันดีกว่ามาดูสว่างสว่างกันดีกว่ามานะฮะ มาดูความสว่างตรงสว่างสว่างกันดีกว่า นะฮะ
หยองนี่ก็ได้หยอง
ผมจะวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะนี่นะฮะเพื่อนๆไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวใช้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งเพื่อนๆจะได้มองเห็นกันนะฮะ
ไม่จ่ายเหรอ มันไม่ถึงใบ
ขอไฟฉายหน่อย
อย่างเงี้ยนะ
นะฮะ
โอเค
ดูและให้เข้าใจกันไว้เลยฮะเนี่ยเดี๋ยวเอาออกให้เดี๋ยวจะปั่นให้ดูนะฮะไฟฉาย มองไม่เห็นเลยนะฮะ
มุมแสงนะ
มันมุมแสงมันไม่ได้นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะผมหามุมแสง
ตัวนี้ยอดใบ 44.5 เอ้ยยอดใบ 44
ยอดใบนะฮะคือ44นะฮะเรื่องฐานผมไม่ถามอยู่แล้วนะอ่ะส่องเข้า ดูนะเพื่อนๆนี่ฮะ
มันต้องหมุนได้
ใบจะหมุนได้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะหมุนใบนะฮะนี่ฮะ ผมยัดกระบอกเข้าไปนะฮะ ก็คือมันเข้าไม่ถึงใบนะฮะผมบอกตรงแต่ทรงทางเข้าของคุณนะฮะผมบอกไว้ดังนี้เลย นะฮะไม่มีการ search นะฮะต้องไม่มีการ search ใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็คือตรงปากเนี้ยผมถือว่าเป็นปากแต่นะฮะแต่ถ้าคุณจะเข้าไปหาใบเนี่ยจุดของใบนะฮะใบตรงเนี้ยนะฮะต้องหมุนได้นะฮะถ้าผมเนี่ยพอผมยัดเข้าไปปุ๊บผมกดเลยกดให้แน่นเลยนะฮะนี่ฮะ กดให้แน่นเลยนะฮะเนี่ยผมกดเข้าไป แสงมันย้อนนะย้อนแสงเยอะมากเลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะเอากระบอกมาหน่อยฮะน่าจะได้แสงแล้วล่ะ พี่ Wi-Fi สะดุดสะดุดวะพี่ ไม่รู้สะดุดหรือเปล่านะฮะนี่ฮะใบเราจะหมุนให้ดูแล้วส่วนตัวนี้จะเป็นกระบอกนะฮะ เสียบเข้าไปนะฮะ เสียบเข้าไปนะคาเดนะฮะ แล้วทีนี้ผมจะหมุนใบนะฮะเห็นไหมครับ ใบต้องหมุนได้นะฮะไม่ใช่ว่าแหย่เข้าไปแล้ว ไม่ใช่ว่าแหย่เข้าไปแล้วนะฮะแล้วไปชนใบนะอย่างนั้นคือไม่ผ่านนะฮะถ้าแหย่เข้าไปแล้วไปชนใบใบไม่หมุนใบตรงนี้ไม่หมุนนะฮะก็ถือว่ากระบอกตรงนี้คือ44เอาเวอร์เนียวัดตรงนี้ให้ดูหน่อยครับพี่ นะฮะเดี๋ยวจะเวอร์เนียวัดแล้วนะฮะ นะครับผมเผื่อกันฟาดให้เพื่อนๆด้วยนะฮะนิดนึงฮะจุด
44.5
44.5 นะฮะอะไรนะฮะ นะฮะ 44.5 นะผมเผื่อให้เลยนะฮะบางคนบอกจุด3ได้ไหมจุดนี้ได้ไหมผมเผื่อจุด5เลยดีกว่านะฮะจะได้จบๆกันนะฮะบางคนขอจุด3บางคนจุด3นะฮะ นี่ฮะผมเผื่อจุด5เลยดีกว่านะฮะดูกันให้ดีนะฮะ
มันตก 45.5 นะ
นะฮะ
ถังเข้าไม่เกิน
นะไม่เกินนะฮะก็คือเทอร์โบที่นะฮะบางคนบอกว่า
ยอดใบ
แป๊บหนึ่ง
อันนี้ยอดใบเกินบางคนทำมานี่ยังไงก็แย่เข้าหรอก นี่เอาให้ดูตัวอย่าง
อันนี้คือเกินนะฮะ แบบนี้คือเกินนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่าย แย่เข้าไปนะฮะนี่ชนเลยฮะ
ถึงเลยครับ
ถึงเลยนะฮะ นี่ฮะ มันจะหมุนไม่ได้เลยนะฮะอันนี้ดูกันง่ายๆเลย เนี่ยดูความอันนี้เลยเนี่ยมันชนใบเลยนะฮะเนี่ยแย่เข้าไปแล้วมันชนใบอย่างนี้คือไม่ผ่านนะฮะเนี่ยเห็นไหม
ใช้ไม่ได้ครับ
อย่างนี้คือใช้ไม่ได้นะฮะอย่างนี้คือใช้ไม่ได้นะฮะ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะตะแคงนิดนึงตะแคงแล้วผมจะหมุนใบดูนะฮะ ตะแคงนิดนึง มาดูกันความชัดเจนเลยนะฮะ จับอันนี้ให้ด้วย อย่างเงี้ยผมแย่เข้าไปนะฮะเนี่ยผมหมุนใบไม่ไปนะฮะเนี่ยหมุนแล้วฮะเพราะว่ามันติดนะฮะเพราะว่ากระบอกตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยมันติดใบเลยนะฮะนี่ฮะมันติดใบเลยนะฮะมันติดที่ใบเลยนะฮะถืออย่างนี้ถือว่าไม่ผ่านนะฮะก็เอาให้กันให้ชัดเจนไปเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยผมหมุนเนี่ยเห็นไหมใบก็หมุนตามนะฮะใบหมุนตามเลยก็ถือว่าติด
มันไป แสดงว่าชนใบ
ชนใบนะฮะอย่างนี้คือชนใบนะฮะไม่ว่ากันนะฮะคือเรามาชี้แจงให้ตรงนี้ให้เพื่อนๆทราบอ่ะและอีกหนึ่งรุ่นในรุ่น F55 เลยดีกว่านะฮะF55 Pro เลยฮะในรุ่น F55 Pro นะจะได้เข้าใจกันทีเดียวเลยนะฮะ นี่ฮะ รุ่น F55 Pro นะฮะ นี่ฮะมิติของ F55 นะฮะผมจะบอกไว้ดังนี้เลยนะฮะ จุดแรกนะฮะจุดแรกตรงนี้นะฮะผมอนุญาตให้แค่นี้นะฮะแค่ทางเข้าตรงนี้เฉยๆนะฮะ
รูไม่เกิน50
รูไม่เกิน50นะฮะตรงนี้นะฮะรูไม่เกิน50นะฮะส่วนกัน surge ตรงนี้ผมอนุญาตนะฮะกัน surge ได้นะฮะกัน surge
แต่ ร่องเซิร์ช
ดูร่อง surge ด้วยนะฮะ
ร่องเซิร์ชต้องใต้ใบแรก
ใต้ใบแรกนะฮะร่อง
เป็นธรรมชาติของเทอร์โบอ่ะ
นะฮะ คุณเห็นร่อง surge ไหมผมจะชี้ดูนะฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู ผมโฟกัสละ นี่นะฮะร่อง surge นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ใต้ใบแรกนะฮะจะชนเข้ากับหัวใบที่2พอดีนะฮะนี่ครับมันจะมี2ใบนะฮะเทอร์โบ จะชนเข้ากับใบที่2พอดีนะฮะจะชนเข้ากับใบที่2พอดีนะฮะ นี่นะฮะ
ธรรมชาติของเทอร์โบ
ฝาหน้านะฮะคืออันนี้ฮะ F55 นะฮะเสื้อกลางนะฮะในรุ่น F5 Pro นะฮะอนุญาตนะฮะนี่ฮะ ให้เป็นตัวนี้นะฮะ นะตัวนี้ก็ได้หรือจะเสื้อกลาง F5 แท้ก็ได้ได้หมดนะตัวนี้คือเสื้อกลาง TE นะฮะ
ครับเข็มขัด
ประมาณ TE นะ นะฮะ
99.1
นะฮะจะมี
เฮ้ย 90.8
นี่ฮะจะมีบอกอยู่นะฮะ 90.8 นะฮะเข็มขัดนะฮะ 90.8 นะฮะนี่ฮะชัดเจนกันแล้วนะฮะถือว่าชัดเจนเลยฮะส่วนเรื่อง CC เนี่ยรุ่น CC เนี่ยอ่ะเนี่ย ผมให้เลยก็คือฝาหน้าฝาเนี่ยมันเป็นฝาหล่อ ฝาเนี่ยคือฝาหล่อนะฮะ ทำปากทางเข้าเหมือนกันนะฮะก็คือเหมือนพวก 3,000 ปาก 3 นิ้วอะไรประมาณนี้
มันอยู่ในมิติ3,000
มันยังอยู่ในมิติ 3,000 นะฮะส่วนกระป๋องวัดเกตนะฮะใครจะใช้ใครไม่ใช้เรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับผม ส่วนเสื้อกลางตัวนี้นะฮะเป็นเสื้อกลางหล่อนะฮะเป็นเสื้อกลางหล่อนะฮะ อนุญาตนะฮะอนุญาตให้ใช้เสื้อกลางตัวนี้ได้นะฮะอนุญาตนะฮะ
เพราะมันไม่เกี่ยวกับความแรง
เพราะ ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความแรงของเทอร์โบนะฮะผมบอกไว้ตรงนี้เลยโครงหลังนะฮะ
มันทำให้
ให้เป็นอนุญาตโครงหลังหล่อได้นะฮะเพื่อนๆอยากจะใช้ก็ใช้ได้นี่ฮะ ข้างหลังผมไม่วัดอยู่แล้วครับผมปล่อยนะฮะโครงหลังแต่ขอให้เป็นโครงหลังเดิมมิติเดิมอย่างนี้นะฮะโครงหลังมิติเดิมเป็นโครงหล่อได้แต่ต้องเป็นมิติเดิมของ 3,000 นะฮะใบหลังผมไม่วัดอยู่แล้วเกรดคุณจะใช้ไม่ใช้ก็เรื่องของคุณนะฮะนี่ฮะ ผมว่าเพื่อนๆนะฮะ 1,000 คนตรงนี้นะฮะผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับวงการรถแข่งมอเตอร์สปอร์ตน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วครับทางเข้าลมไม่มีการ search ใดๆทั้งสิ้นนะฮะเห็นไหมครับทางเข้าลมไม่มีการ search ใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือเทอร์โบ 44 นะฮะ นี่ฮะ ที่คุยกันในเรื่องเทอร์โบ 44 นะฮะเอาให้เข้าใจกันไปเลยขอบคุณมากครับสำหรับ 1,100 คนที่แชร์ออกไปนะฮะตรงนี้นะฮะผมว่าน่าจะถึงกันทุกคนนะฮะ โอเคนะฮะเพราะว่าตัวนี้นะผมแหย่เข้าไปนะฮะ ผมแหย่เข้าไปผมไม่สามารถที่จะทำใบหมุนตามได้เพราะว่าตัวนี้คือทำไว้นะฮะสำหรับตรวจสภาพเทอร์โบโดยตรงเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะกระบอกตัวนี้นะฮะจะอยู่ในงานนะผมจะเป็นคนตรวจเทอร์โบนะฮะสำหรับวันที่1นะฮะเพราะรายการนะฮะผมบอกตรงเลยว่าในรุ่นนี้นะเยอะมากนะรุ่น 44 เพราะว่าในแต่ละคันนะฮะไม่ว่าจะเป็น Lady ปาก 44 นะฮะไททันบีโก้ปาก 44 แล้วก็ 44 มัดรวมแล้วก็ 1.9 Blue Power 1.9 Blue Power เนี่ยถ้าคุณจะใช้ 44 ก็เรื่องของคุณนะผมก็อนุโลมอยู่แล้วเพราะว่า Blue Power เข้าใจกันดีอยู่แล้วนะส่วนมากจะเป็นเทอร์โบ 3,000 กันนะฮะนี่ฮะคือ 44 นะฮะกล่องวัดเกตนะจะใช้ก็เรื่องของคุณไม่ใช้ก็เรื่องของคุณคุณจะเชื่อมตายไปก็เรื่องของคุณนะฮะมิตินะฮะผมบอกแล้วฝาเนี่ยเป็นฝาหล่อได้ตัวนี้นะฮะทั้งตัวเลยเนี่ยหล่อขึ้นมาตัวเนี้ยหล่อได้นะฮะตัวนี้หล่อได้นะฮะแต่มิตินะฮะต้องเป็นมิติ 3,000 นะฮะ Isuzu 3,000 นะฮะนี่ฮะปาก 3 นิ้วข้างใน 44 เสื้อกลาง หล่อได้โครงหลังหล่อได้แต่ต้องเป็นมิติเดิมเข็มขัดมิติเดิมทุกอย่างมิติเดิมนะฮะผมบอกไว้ดังนี้เลยนะฮะชัดเจนนะฮะชัดเจนแล้วนะฮะส่วนรุ่น F55 เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วนี่คือ F55 นะฮะฝาหน้าคือ F55 นะฮะ
เดี๋ยวห้า
ทางเข้าตรงนี้เพราะว่ามันคือ
รู้ทางเขา 50
TE นะเสื้อหลังนะฮะเสื้อกลาง TE นะฮะกันทางเข้าก็คือตรงปากทางเข้านี่ครับ50นะฮะตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือมาชี้แจงให้เพื่อนๆได้ทราบกัน ใครถามหรือยังไงจะถามอะไรเพิ่มเติมเข้ามาก็ ถามได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เราถ่ายทอดสดกันให้เพื่อนๆได้รู้กันเลยเรื่องกฎกติกานะฮะไม่ว่าจะเป็น CC Ready นะฮะปาก 44 Ready ยางมิกกี้แดกนะฮะหรือจะเป็นในรุ่น ไททันแอนด์วิโก้นิวเชฟนะฮะปาก 44 นะฮะ นะฮะปาก 44 นะฮะแล้วก็ จะเป็นในรุ่น 44 มัดรวมนะฮะ44 มัดรวมนะฮะ ส่วนในรุ่น F55 ยกสูงนะฮะไม่อนุญาตเสื้อกลาง TE นะฮะไม่อนุญาตนะฮะให้เป็น F55 ทั้งลูกนะฮะให้เป็น F55 ทั้งลูกนะฮะก็เอาตามนี้กันแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูกันในงานว่าใครนะฮะ จะตรวจสภาพเทอร์โบผ่านบ้างนะฮะผมบอกไว้ดังนี้เลยเอาให้ผ่านกันไปเลยนะฮะเพราะว่าผมมาชี้แจงใบบินใช้ใบ billet ได้ไหมได้ครับใช้ใบ billet ได้จะแข่งที่ไหนครับแข่งที่สนามบางกอกเอ้ยไม่ใช่สนามเทพนครพูดผิดลืมเทพนครเทพนครแข่งที่เทพนครนะแข่งที่เทพนครสำหรับวันนี้นะมาชี้แจงเรื่องเทอร์โบให้เพื่อนๆได้รู้กันแล้วนะ ทุกคนนะที่ติดตามนะแป๊บๆเดียวนะเป็นพันคนนะแป๊บเดียวนะฮะ แล้วไงเดี๋ยวเจอกันนะฮะวันที่1เมษายนนี้นะฮะกับรายการนะฮะ BK Kart Racing Drag นะฮะผมบอกไว้ดังนี้เลยนะ Organize by หมูหยองนะฮะจัดเต็มนะฮะสำหรับบูธสปอนเซอร์นะที่เพื่อนๆถามมาว่ามีไหมโอ้โหเต็มนะสปอนเซอร์รอบนี้แน่นเลยนะฮะนะฮะแล้วเดี๋ยวไงเจอกันนะฮะนะฮะอะไรเนี่ย แต่ช่างอัดไม่รู้มันใช้ F5 หรือจะใช้ 44 วิ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวไงไปเจอกันที่งาน